สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายวันสิ้นโลก นิยายเรื่องนี้ใช้ AI ในการแปลหากชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์ชอบแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป หลี่ชิงขมวดคิ้วกำลังรวบรวมสติให้มั่น มนุษย์ที่ถูกสิ่งชั่วร้ายครอบงำเช่นนี้มักมีไหวพริบฉลาดล้ำจากท่าทีของลู่ฉวงเมื่อครู่เห็นได้ชัดว่าเขากลายเป็นภัยร้ายแรงต่อมนุษย์ไปแล้ว หากชาวบ้านจะหนีลงเขาอย่างปลอดภัยเราต้องกำจัดสิ่งมีชีวิตประหลาดนี้ไม่เช่นนั้นมันจะไล่ตามมาไม่เลิกรา สำหรับลู่ฉวงแล้วชาวบ้านกลายเป็นเหยื่อโดยปริยายเขาย่อมไม่ปล่อยให้รอดพ้นมือ แม้หลี่ชิงจะนิ่งเฉยไม่ตอบแต่คราวนี้ลู่ฉวงก็ไม่ได้บุกใส่ทันทีแปลกที่เขากลับสนใจหลี่ชิงและพืชผักที่ล้อมรอบ แปดขาของเขาค่อยคลานไปบนพื้นดวงตาขุ่นมัวกลับแฝงประกายสนใจ เขาถึงกับเอ่ยขึ้นว่า หลี่ชิงดูท่าว่าเธอคงถูกเปลี่ยนสภาพเหมือนกันถึงได้ควบคุมพืชพันธุ์เหล่านี้ได้ในสายตาฉันเธอก็คือประหลาดเช่นกันเพียงแต่เธอใช้อำนาจสั่งพืชให้มันสู้เพื่อเธอส่วนฉันได้รวมร่างกับแมงมุม ดูสิเราไม่ต่างกันเลยต่างก็เป็นประหลาดด้วยกันทั้งคู่เธอต้องรู้สึกได้ว่าโลกใบนี้เปลี่ยนไปพลังอันยิ่งใหญ่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วเมื่อโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปก็มีเพียงผู้ที่ประหลาดเท่านั้นที่จะอยู่รอดผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นจะครอบครองโลกได้หลี่ชิงแทบอดขำไม่ได้แต่ก็กัดริมฝีปากกลั้นเสียงไว้ เธอคิดจะครองโลกลู่ฉวงฉันคิดว่าแมงมุมมันแค่กินสมองเธอไปหมดถ้าเธอจะมาดูถูกคนอื่นว่าโลกพังยับเมื่อตัวเธอยังบ้าอยู่ฉันยังแปลกใจที่โลกยังไม่แตกสักที คำว่าโลกแตกทำให้ลู่ฉวงย่อตัวลงใส่ยยิ้มเปื้อนฝุ่นหลี่ชิงเธอกำลังยั่วฉันใช่ไหมพูดดีๆกันมาฉันก็บอกเธอกลับไม่ยอมฟัง ยังไม่ทันคำสุดท้ายแปดขาของเขาก็บีบพลังทิ้งตัวกระโดดขึ้นกลางอากาศขาสองข้างกลายเป็นกรงเล็บแข็งขาวแหลมทิ่มตรงมาที่หลี่ชิง พร้อมกันนั้นพวกแมงมุมตัวเล็กใต้ฝ่าพื้นเหมือนมดที่ได้กลิ่นอาหารพากันพุ่งเข้าหาพืชที่ล้อมหลี่ชิง พูดมากอยากให้ฉันเผลอจนฉันลดการระวังตัวงี่เง่าใครจะเชื่อเธอหลี่ชิงไม่ยอมแพ้ใช้อำนาจใจสั่งพืชรอบกายให้สู้ ต้นหลายต้นสูงเท่าเธอแผ่ใบเหมือนริบบิ้นแข็งด้วนขึ้นพันขาแมงมุมกลางอากาศ หัวหอมหิวใหญ่วิ่งขึ้นกลางลมฟาดใบแข็งสู้กับกรงเล็บแมงมุมอย่างดุเดือด แครอทตัวเตี้ยเลือดผสมดินกระโจนขึ้นแหลมปลายแทงเข้าไปที่ลำตัวเขา ต้นพริกขี้หนูแดงตัวเล็กพุ่งเป็นกลุ่มเหมือนระเบิดพิชิตแมงมุมตัวเล็กรอบกาย ลู่ฉวงเตรียมรับมือไว้ก่อนเขาพ่นใยแมงมุมสีขาวเหนียวแผ่พันรอบฝาผนังพลางโยกตัวระบฉัด หัวหอมถูกแขนกรงเล็บฟาดเข้าที่แขนหนึ่งจนด้ามจิกเฉือนกระเทาะเนื้อแรงกระแทกทำให้เขาถอยร่นสองก้าว แปดขาแมงมุมกวัดแกว่งบนฝาผนังลู่ฉวงเยาะ เธอแค่มีวิชาหอมฉันก็รู้แล้วแต่ไม่ว่าจะผักหรือแมงมุมมันก็ยังแค่สัตว์สู้ผู้แข็งแกร่งกว่าไม่ได้ ลู่ฉวงเบรกตัวลงผนังกระทุ้งขาลงพื้นแมงมุมตัวเล็กมากมายโผล่เข้ารอบพืชแต่ถูกใบพริกขวิดกระเด็น เหล่าชาวบ้านนั่นเป็นอาหารของฉันเธอจะปกป้องไม่ให้พวกมันหนีก็เชิญแต่ฉันจะไม่ปล่อยหลี่ชิงสวนทันควัน แค่เอาชนะเธอฉันก็จะกลับไปช่วยคนอื่นแต่ถ้าเธอตามพวกเขาไปพวกนั้นตายสนิทแน่ลู่ฉวงฉันไม่ได้เชื่อเธอหรอก ทันใดแครอทอพุ่งขึ้นเหมือนสปูนแทงใส่แหวกอากาศตัดกรงเล็บท่อนหนึ่งขาดหลุด ลู่ฉวงกลับหัวเราะ เอาละถ้าเธอไม่ยอมกินคนสมควรแล้วสำหรับสัตว์ประหลาดอย่างเรายิ่งเลือดเนื้อของคนมีอรรถรสมากกว่า ยังไม่ทันเถียงต่อท้องแมงมุมของลู่ฉวงพ่นเหนียวพันแขนหลี่ชิงให้เคลื่อนไหวชั่วขณะติดตะปุ่มตะป่ำเมื่อนั้นร่างป้าและลูกสาวบนหลังเขาซึ่งกลายเป็นสิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งแมงมุมต่างฉายแววดุร้ายชูแขนคล้ายจะตวัดปรัดหลี่ชิงให้หลุดจากต้น สุดวิสัยพี่หอมกระโจนขึ้นกอดสองแขนป้าปักคอจนได้ยินเสียงกึกกระดูกหักสองท่อน แต่ลู่ฉวงไม่หวั่นท่อนแขนที่โดนแครอทตัดขาดกลับงอกขึ้นมาใหม่เฉียด10 วินาทีดึงแขนใหม่ฉีกบรรดาท่อนไม้ที่พันขาได้ขาด แต่ขากรุบกริบพยายามจะสะบัดวิกฤตพันธนาการออกหลี่ชิงรู้ทันถูกเยพันแขนแต่ยังยิ้ม ฉันไม่เป็นไรฆ่ามันก่อน อาเหยาชิงชิงทำไมยังไม่ออกมาเราไปตามแผนกันเถอะ รอสักครู่ถ้า3 นาทีแล้วชิงชิงยังไม่มาถึงเวลานั้นพวกคุณก็ลงเขากันก่อน ริมทางออกหมู่บ้านไล่ตามเวลาหลีเหลียนมองไม่เห็นหลี่ชิงโผล่มาจึงหัวใจวูบวาบ ซ่งเหยาขมวดคิ้วสวมฮูดเสื้อโค้ทนวมปลายหิมะพรำปะทะหน้าจนพร่ามัวเขาต้องหรี่ตาถึงจะเห็นหมู่บ้านไม่ไกล พอหมอกสีเทาจางลงหิมะก็เริ่มโปรยปลายขาวโพลนตะวันกับทิศทางพร่าเลือน หลังจากพืชผักช่วยพาคนหมู่สุดท้ายมาถึงหมู่บ้านตรงทางออกก็สงัดไม่มีใครโผล่มาอีก ระหว่างนั้นกลุ่มแมงมุมตัวเล็กก็แอบมาโจมตีบ้างแต่ถูกแตงกวาน้อยกับชาวบ้านช่วยกันสกัดไว้ได้ทุกครั้ง แต่หลี่ชิงกลับไม่ตามแผนมาถึงปากทางออกทรงเหยาก็เป็นห่วง ปู่ย่าท่านก็อดเป็นห่วงไม่ได้จึงไม่ยอมให้ใครไปไหน พวกคุณลงเขาไปก่อนเดี๋ยวเรารอชิงชิงก่อนค่อยไปด้วยกัน เสี่ยวยูดีดนิ้วกลางอากาศ หนูจะรอชิงชิงด้วยสักครู่เถอะถึงท่านทั้งสองจะเหนื่อยแต่ชิงชิงก็อุ้มภาระหนักแทนพวกเรา อี้จวงพยักหน้า ผมเห็นด้วยหิมะยิ่งตกหนาวมากขึ้นแมงมุมไม่ถนัดในหิมะหนักลงเขาเร็วปลอดภัยกว่า ตอนสองมนุษย์ต้นแตงกวาพาออกมาชาวบ้านจึงได้ฟังข่าวลือเรื่องลู่ฉวงกลายร่างครึ่งคนครึ่งแมงมุมฝูงหนึ่งที่พังประตูเข้ามาพวกเขาเห็นด้วยตาตัวเองว่าเคยเป็นเพื่อนบ้าน ตอนนั้นเขาซัดซุ่มเข้ามาราวกับเห็นพวกเขาเป็นเหยื่อหลี่ชิงไม่ได้โกหก และแตงกวาน้อยก็พากันปกป้องแหวกฝูงแมงมุมที่ตามมาด้วยให้ชาวบ้านหนีรอดปลอดภัย แม้แตงกวาน้อยเคยถูกมองเป็นอาหารแต่พวกมันพิสูจน์ให้เห็นว่ามิตรแท้ยามวิกฤตคือผู้ที่พร้อมสละแม้ชีวาตน ซ่งเหยาเรารีบลงเขาเถอะนอกนี้พายุเข้าแรงพวกเราไม่มีทางกลับหมู่บ้านต้องรีบตามหาที่หลบหลีเหลียนมองฟ้ารีบเร่ง พวกเรามีผู้สูงอายุปู่ย่าชิงชิงก็มีอากาศหนาวเกินไปแล้ว ท่ามกลางหิมะหนาวจัดแม้หลายคนใส่เสื้อโค้ทนวมกับบูทอุ่นแต่ความหนาวก็ซึมลงร่างกายได้แต่หวังลงเขาเร็วก้าว ซ่งเหยาหยุดคิดครู่หนึ่ง งั้นพวกเธอไปตามกลุ่มใหญ่ก่อนส่วนผมกับท่านทั้งสองจะรออีกสักหน่อย ในที่สุดพวกเขาก็ตอบรับ ไม่นานย่าหลิงที่เฝ้าดูทางออกรีบตะโกนลั่น มีคนมาแล้วดูเหมือนชิงชิง ยายโบกมือดังลั่น ชิงชิงเราอยู่ตรงนี้มาเร็ว ซงเหยารีบหันหลังมาเห็นร่างคุ้นเคยปลายทางใจโล่งเหมือนก้อนหินหล่นจากอก เขายกมือโบกไล่ให้หลี่ชิงมาใกล้ แต่ไม่นานซงเหยาก็เห็นท่วงท่าหลี่ชิงผิดสังเกตเธอก้าวสั่นเผลอเดินช้าลงในหิมะ เขารีบสั่งผู้ใหญ่ไม่ต้องขยับแล้วพุ่งเข้าไปหาด้วยฝีเท้าเร็ว ชิงชิงเกิดอะไรขึ้นหรือเธอเป็นอะไรมาแผลเป็นไหม ยิ่งเข้าใกล้ซงเหยายิ่งกังวลกลัวจะเห็นศพถูกควบคุมโดยแมงมุม และเขาก็โกรธตัวเองที่ไม่ได้ยืนอยู่กับเธอตลอด เป็นห่วงว่าเด็กสาวจะรับมือสถานการณ์อันตรายอย่างไร อาเหยาผมไม่เป็นไร ได้เห็นซงเหยาหลี่ชิงส่ายหน้า ผมแค่ตึงเอวมาหน่อยๆไม่เป็นอะไรมาก ซงเหยารีบประคองเงยหน้าคุกเข่า ขึ้นมาบนหลังผมฉันอุ้มเธอลงเขาเอง ได้ หลี่ชิงไม่เหนียมอายขึ้นไปนั่งบนหลังซงเหยาอย่างว่าง่าย ซงเหยาเป็นผู้มีพลังพิเศษเช่นกันแรงกว่าคนปกติหลายเท่าแบกหลี่ชิงลงเขาสบายมาก หลี่ชิงโอบคอ โล่งใจที่มีเขาอยู่ข้างๆชิงชิงสถานการณ์หมู่บ้านเป็นยังไงเห็นว่าอาซอบ้านนั้นกลายเป็นครึ่งแมงมุมเธอจึงอยู่เก็บเนื้อเก็บตัวยื้อเวลาถูกไหมหลี่ชิงเล่าให้เขาฟังทีละตอน ฉันมีพืชช่วยสู้พอรับมือได้แต่อยู่ดีๆเขาก็ดึงแขนฉันปล่อยแล้ววิ่งขึ้นเขาไปเฉยๆไม่รู้ตัวอะไรตกใจ ซงเหยาสะกิด วิ่งขึ้นเขาหลี่ชิงพยัก ใช่ฉันตั้งใจจะตามไปให้ไวจู่ๆเขาก็วิ่งหนีขึ้นเขา เธอไม่ได้บอกเขาว่าถูกใยแมงมุมพันแขนจนแทบขยับไม่ได้คราวนี้ได้สวมบทนักสู้จึงเก็บความกังวลไว้ ซงเหยาแปลกมากเขามาจากเขาลงมานึกไม่ออกว่าทำไมต้องวิ่งกลับขึ้นเขาไม่ธรรมดายังไงก็หมู่บ้านไม่ปลอดภัยลงเขาไปก่อนดีที่สุด ระหว่างนั้นฝูงคนที่ซงเหยานำก็วิ่งตามมา ปู่ย่าทั้งสองเดินช้า ยังหวังเห็นหลานกลับมา พอเห็นหลี่ชิงอยู่บนหลังซงเหยาต่างโล่งใจล้วงเสื้อโค้ทนวมคอยถาม ชิงชิงเจ็บไหมสีหน้าไม่ค่อยดีเลยหลี่ชิงส่ายหน้า ปู่ย่าอย่าห่วงฉันมากผมแค่บิดเอวนิดหน่อยหลี่ชิงไม่ได้มองเป็นเรื่องใหญ่ ย่าซึ่งรักหลานจึงเปลี่ยนใจรับฟัง ดีแล้วล่ะฉันเพิ่งได้ยินคุณอี้จวงบอกว่าเพื่อให้เราพ้นภัยเธอจึงยอมอยู่หนุนเวลาให้พวกเราวิ่งหนีออกมาได้ปลอดภัยจริงๆท่านยิ้มภูมิใจ เด็กหญิงชิงชิงเก่งจริงยังใช้พลังสู้กลายพันธุ์ได้สังเกตผักในโรงเรือนสียังช่วยเราได้เป็นบุญคุณของชิงชิงจริงๆอาเหยาชิงชิงทำไมยังไม่ออกมาไปตามแผนกันก่อนเถอะ อีกสักหน่อยถ้า3 นาทีแล้วชิงชิงยังไม่มาพวกเธอค่อยลงเขากันก่อน นอกหมู่บ้านไล่ตามเวลาหลีเหลียนมองไม่เห็นหลี่ชิงโผล่มาก็อดกังวลไม่ได้ ซ่งเหยาขมวดคิ้วใต้ฮูดโค้ทกันหนาวที่คลุมจนพร่ามัวเขาต้องหรี่ตาถึงจะเห็นหมู่บ้านทางด้านหน้า หลังหมอกสีเทาจางลงหิมะขาวหนาเริ่มโปรยปลายพรำตะวันกับทิศทางพร่าเลือน เมื่อพืชผักช่วยพาคนหมู่สุดท้ายมาถึงปากทางออกก็กลับเงียบไม่มีใครโผล่อีก ระหว่างนั้นแมงมุมตัวเล็กจำนวนนับร้อยก็แอบเข้ามาโจมตีแต่ถูกเท้าแตงกวาน้อยและชาวบ้านช่วยกันขับไล่ได้ทุกครั้ง แต่หลี่ชิงกลับไม่มาตามแผนซงเหยาเลยยิ่งใจตุ้มๆต่อมๆปู่ย่าท่านก็อดใจไม่ไหวได้แต่ส่ายหน้า พวกคุณลงเขาไปก่อนปู่ย่าจะรอชิงชิงให้มาเจอกันอีกที เสี่ยวยูซึมเสียงเบา หนูจะรอพ่อหลานก็มีอายุแล้วจะปล่อยให้เธออยู่คนเดียวไม่ได้ อี้จวงพยัก เห็นด้วยหิมะยิ่งตกยิ่งหนาวแมงมุมไม่ถนัดในหิมะหนารีบลงเขาดีกว่า ในที่สุดพวกเขาก็ตอบรับ ผ่านไปไม่นานย่าหลิงที่เฝ้าดูปากทางออกรีบร้องลั่น มีคนมาแล้วดูเหมือนชิงชิง ท่านโบกมือแรง ชิงชิงเราอยู่ตรงนี้มาเร็ว ซ่งเหยารีบหันหลังจากที่ร่างคุ้นเคยมาปรากฏขึ้นไกลๆใจเขาถึงได้วางลง เขายกมือโบกบอกให้หลี่ชิงเข้ามาใกล้ แต่ไม่ช้าซงเหยาก็ตาสั่นเพราะเห็นท่วงท่าหลี่ชิงช้าๆเธอก้าวยากในหิมะ เขารีบสั่งผู้ใหญ่ให้อยู่ที่เดิมแล้วพุ่งตัวเข้าไปหา ชิงชิงเกิดอะไรขึ้นเธอเป็นอะไรมาหรือเจ็บตรงไหน ยิ่งเข้าใกล้ซงเหยายิ่งระทึกกลัวเห็นหลี่ชิงกลัวว่าอาจจะเป็นศพถูกแอบยึดโดยแมงมุม และเขาโกรธตัวเองที่ไม่ได้ยืนอยู่กับเธอในหิมะ อาเหยาฉันไม่เป็นไร พอเห็นซงเหยามาใบหน้าหลี่ชิงคลายตึง ฉันแค่บิดเอวนิดหน่อยไม่เป็นอะไร ซงเหยารีบรับตัวเงยหน้าเข่าคุกเข่า ขึ้นหลังฉันฉันอุ้มเธอลงเขาเอง ได้หลี่ชิงวางใจพิงคลงบนหลังซงเหยา แรงเธอเทียบคนทั่วไปไม่ได้แบกหลี่ชิงลงเขาสบายหลี่ชิงอกเขาโล่งใจ ชิงชิงสถานการณ์หมู่บ้านยังไงแจ้งมาหน่อยเห็นว่าอาซอบ้านนั้นกลายครึ่งแมงมุมเธอเลยยื้อเวลาถูกไหม เธอเล่าให้เขาฟัง ฉันมีพืชคอยช่วยสู้รับมือได้แต่พอถึงจังหวะฉันคิดจะรีบถอนตัวเขากลับถอดแขนฉันแล้ววิ่งหนีขึ้นเขาไปเฉยๆซงเหยาเลิกคิ้ว ขึ้นเขาเขามาจากเขาลงมาแล้วทำไมต้องหนีกลับขึ้นเขาหลี่ชิงพยัก ฉันก็ไม่เข้าใจแต่วิ่งขึ้นเขาอย่างลนลานเหมือนคิดว่าหมู่บ้านไม่ปลอดภัยเป็นอะไรที่แปลกมาก ซงเหยาไม่ธรรมดาจริงๆยังไงก็ตามหมู่บ้านไม่ปลอดภัยแล้วเราลงเขาไปก่อนเถอะ ขณะพูดซงเหยาก็แบกเธอวิ่งตามกลุ่มคนไป ปู่ย่าทั้งสองเดินช้าสงสารจนใจตุ้มๆเห็นหลี่ชิงมาอยู่บนหลังซงเหยาปู่ย่าถึงถอนใจพอใจ ชิงชิงเจ็บไหมสีหน้าเธอดูไม่ค่อยดีเลยหลี่ชิงส่ายหน้า ปู่ย่าอย่าห่วงฉันผมแค่บิดเอวนิดเดียวเอง ทั้งสองเปลี่ยนเป็นยิ้มภูมิใจ ดีมากหลานออกแรงช่วยชีวิตพวกเราไว้เชียร์ให้หลานได้รับรางวัลจริงๆเมื่อได้ฟังคำกล่าวเชิดชูหลี่ฉิงชาวบ้านต่างก็รับรู้ว่าในยามวิกฤตมีผู้แข็งแกร่งยินดีปกป้องพวกเขาจากสิ่งลึกลับผู้มีพลังพิเศษเช่นหลี่ฉิงจึงกลายเป็นความหวังเดียวหลี่ฉิงเข้าใจในใจดีว่าชาวบ้านเชื่อในพลังของเธอเพราะต้องการความคุ้มครองหากยอมรับความเสี่ยงถือภาระปกป้องพวกเขาก็เท่ากับได้อำนาจในการดูแลเส้นทางรอดชีวิตไปด้วยเธอชักชวนให้ทุกคนเดินตามเธอไปพร้อมกัน ได้ฉันรับปากแล้วพวกแกขอแค่พลังฉันพืชผักจะช่วยดูแลจนกว่าจะหาที่พักปลอดภัยได้ ชาวบ้านโห่ร้องขอบคุณแต่เด็กโวยวายพลังหรืออะไรฉันไม่แคร์อย่าอุ้มพวกล้มหกลุกชวนสงสารมาด้วยเลยฉันไปกับคนแข็งแรงดีกว่า คนในครอบครัวของเขาก็ไล่จำอ้าวหนีออกไปโดยไม่รอทุกคนหลี่ชิงกลับรู้สึกโล่งใจชอบที่สุดคือไม่ต้องแบกคนทิ้งไว้ที่ปากทาง พอวุ่นวายจบหิมะก็เริ่มตกหนักขึ้นอีกทรงเหยาและปู่ย่าของหลี่ชิงจึงมาถึงที่หมายคอยยืนปรามปู่ไม่ให้วิ่งตามไปด่าทอ ท่านย่าอย่าไปปากร้ายกับคนไม่รู้จริงไปมากกว่านี้รำคาญเปล่าๆสุดท้ายหลี่ชิงจัดกลุ่มชาวบ้านให้เป็นหน่วยย่อยหน่วยละ2 คนพร้อมอาวุธพื้นบ้านและพืชคุ้มกันกันพวกที่หลงมาตามหลัง นับจำนวนออกมาแล้วใจตุ้มๆถึงได้รู้ว่ามีเพียง3-2 คนเท่านั้นจากทั้งหมู่บ้านที่เคยมี100 กว่าหลังคาเรือน เมื่อแบ่งเสร็จหลี่ฉิงบอกให้ทุกคนเดินต่อไปอย่าพะวงกับหลงทางพืชผักจะระวังหลัง หิมะหนาทวีขึ้นจนแทบเห็นทางย่ำเดินไม่ชัดแต่หมอกสีเทาที่เคยประหม่าก็ยังไม่กลับมา กระนั้นหลี่ฉิงกลับรู้สึกหวาดระแวงเพื่อส่งสัญญาณบางอย่างว่าเราไม่ได้อยู่ปลอดภัย ซงเหยาจับมือเธอเบาๆไม่ต้องห่วงชิงชิงเราทำเต็มที่แล้วหลี่ฉิงยิ้มรับ แต่แล้วกลางหิมะก็มีเสียงโหยหวนขึ้น โอ้พระเจ้าหลุมหิมะขนาดนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ชาวบ้านที่เดินหน้าเห็นหลุมลึกมีคนกรีดร้องพอชะโงกดูเท่านั้นก็ช็อกพบร่างอาซอกับลูกชายเธอล้มอยู่ก้นหลุมหน้าเขียวคล้ำสภาพเหมือนขาดอากาศหายใจ ทั้งที่เดินนำอีกไม่กี่ก้าวทำไมถึงเกิดเหตุร้ายตรงนี้ ชาวบ้านลงความเห็นว่าไม่กล้าลงไปดูพะวักพะวงว่าสิ่งชั่วร้ายอาจซ่อนอยู่ใต้หิมะหลี่ฉิงรับรู้ถึงหายนะใจเธอเต้นรัวสั่งลั่น อย่าหยุดอย่าลงหิมะลึกรีบเดินต่อไป หากแมงมุมป่าพวกนั้นออกมาจากภูเขาแล้วแปลว่าคงมีปีศาจอื่นซุ่มนอกเส้นทางอีก ชาวบ้านกลับใจรีบถอยห่างหิมะกดทับรอบหลุมไล่พวกเขาให้เดินต่อ ทว่าบางคนเริ่มลังเล ไม่ใช่บอกว่าลงเขาปลอดภัยไงแล้วนี่มันอะไรฉันไม่อยากลงเขาแล้ว เป็นยายอีกคนจากหมู่บ้านฝั่งตะวันออกแม้ลูกหลานไปเมืองใหญ่แต่ท่านซุ้มเสียงดื้อดึง ไม่รู้ว่าเธอพาเรามายังไงดูอาซอกับเจ้าตัวนั่นกลายเป็นตายเรียบอยากกลับไปอยู่บนเขามากกว่า ทั้งกลุ่มเริ่มชักจะโวยวายตามหลี่ชิงเห็นแล้วก็เริ่มเครียดแต่ท่านย่าของเธอกลับลุกขึ้นปกป้องหลาน ยายขาอย่ามาดูถูกหลานยายนี่สถานการณ์สิ้นหวังถ้ายังดื้อจะเดินวนไปวนมาเหมือนไก่ได้ตาเดียวพะวงความกลัวตายซ้ำสอง ทั้งหิมะทั้งแมงมุมทั้งฝนตกแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดเราเจอมาแทบครบสารพันภัย นี่ถ้ามีใครมาล่าพวกเราได้คงไม่ใช่ธรรมชาติแน่ หลี่ย่าขาให้หลานช่วยพวกเราเถอะยายเห็นแล้วมันดีกว่าปล่อยให้พวกมันไล่กินเราเป็นเหยื่อ คำพูดชัดถ้อยชัดคำของยายหลี่ฉิงทำให้บรรยากาศสงบลง แม้ยายอีกคนจะเซ้าซี้ท่านย่าก็ยืนกรานไม่ยอมแพ้ ใครบ้าอยากกลับไปโดนกินซ้ำสองใครกลัวก็ไปเองฉันไม่ขัดแต่ถ้าอยากรอดร่วมมือกันสิ ปู่หลี่ฉิงก้าวเข้าร่วมวง อย่าถกเถียงเปล่าๆเราตัดสินใจแล้วจะเดินต่อไปจนกว่าจะเจอที่พักปู่ย่าขอรับรองว่าหลานฉันไม่ปล่อยให้ใครเป็นเหยื่อ คนอื่นๆเริ่มรู้สึกสำนึกผิดเป็นขวัญกำลังใจให้เดินต่อไป พอผ่านความโกลาหลนั้นชาวบ้านก็ยอมจัดแถวเดินต่อพืชผักล้อมคุมหลังให้ ลุงหลี่พูดขึ้นมาเท่านั้นผู้เฒ่าผู้แก่ต่างเงียบสงัดไม่กล้าติเตียนอะไรอีกเพราะไม่มีใครอยากโดนหลี่ฉิงทิ้งให้อยู่ในหมู่บ้านเต็มไปด้วยแมงมุม คนในหมู่บ้านนึกว่าเด็กสาวคนนี้อ่อนแอเปรียบได้ง่ายแต่ลืมไปว่าลุงย่าไม่ใช่คนอ่อนข้อใครใครกล้าเผชิญหน้าท่านย่อมถูกด่าทอไม่ยั้งจนหน้าชาหลี่ฉิงได้กำลังใจเต็มเปี่ยมเพราะมีลุงย่ายืนอยู่เคียงข้าง สถานการณ์คับขันนักพวกเราไปจากตรงนี้ก่อนเธอพอถึงที่ปลอดภัยค่อยพักเอาแรง อากาศหนาวมากทางลื่นถลายผู้สูงอายุต้องให้คนหนุ่มช่วยประคองระวังอย่าหกล้ม แม้จะมีเหตุขัดข้องนิดหน่อยแต่ทุกคนก็พยักหน้าพร้อมเดินต่อไป หิมะยิ่งตกหนักย่ำพื้นไม่ได้จึงต้องประคองกันไปอย่างช้าๆทางลงเขาดูเหมือนไม่มีวันหมดหิมะปกคลุมจนไร้ร่องรอยแม้แต่ทางเดิน ทั้งยังหนาวจัดโชคยังดีที่พืชผักคอยขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ห่างไกล เดินมาโดยไม่มีสัญญาณสิ่งมีชีวิตใดๆแม้แต่นกหรือสัตว์ขนาดเล็กก็ไม่เห็น ถึงกระนั้นหลีฉิงก็อดหวาดระแวงไม่ได้ กระบวนพืชผักส่งสัญญาณมาเบาๆชวนให้รู้สึกว่ามีบางสิ่งซ่อนอยู่ใกล้ๆซ่งเหยาเห็นหลี่ฉิงกังวลจึงบีบแขนเธอเบาๆชิงชิงอย่ากังวลเกินไปพวกเรายังมีปู่ย่ามีฉันเราจะไปด้วยกันแม้ไม่พบที่พักเราก็สร้างที่หลบมีเองได้หลี่ฉิงตาแดงนิดหนึ่งแต่กลั้นน้ำตาไว้ ได้อาเหยาไปด้วยกัน แต่เดินมานานแล้วให้ทุกคนพักเอาแรงก่อนเถอะเดี๋ยวไม่ไหว ซ่งเหยาส่ายหน้า ไม่ได้หรอกหิมะตกหนักการหยุดเดินอาจเป็นอันตรายถึงจะพักก็ต้องหาที่หลบลมหลบหมีใหญ่ๆหลี่ฉิงพยัก งั้นเดินต่อไป ทันใดเสียงกระดิ่งดังรัวดิงหลิงหลิงดิงหลิงหลิงหลี่ฉิงยังสวมแว่นกันลมจึงหรี่ตามองไปกลางหิมะ อาเหยาได้ยินเสียงอะไรไหม ซ่งเหยาฟังแล้วตอบ เหมือนเสียงกระดิ่งกับเสียงสุนัขเห่าหลายตัว เสี่ยวยูก็บอก มีเสียงสุนัขเห่าด้วยนั่นต้องเป็นบ้านคนแถวนี้แน่เลย ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ก็ตาโตยืนยัน ใช่ได้ยินชัดๆหลี่ฉิงใจเต้นรีบสั่งต้นไม้บางส่วนไปสำรวจข้างหน้าเผื่อมีอันตราย เสียงลากเลื่อนและเห่าของสุนัขค่อยๆดังใกล้เข้ามาพอเดินมาถึงพวกเขาก็เห็นรถเลื่อนสุนัขจอดอยู่ไม่ไกล ผู้มาใหม่สวมชุดกันหนาวครบครันนำฝูงสุนัขลากเลื่อน10 กว่าตัวที่ลิ้นห้อยออกมาสำรวจเวหา หน่วยขีดพิกัดวีทีมยืนยันพบผู้มีพลังพิเศษและชาวบ้านหนีภัยยังไม่พบสิ่งมีชีวิตผิดปกติหรือมอนสเตอร์เปลี่ยนพันธุ์ขอพื้นที่สำหรับฐานเคลื่อนย้าย รับข้อมูลแล้วกำลังตรวจสอบกับองค์หญิงนววา หลักฐานผ่านการตรวจสอบแล้วฐานเคลื่อนย้ายกำลังเปิดใช้งานกรุณายืนยันตำแหน่งอาคารทับซ้อน ยืนยันอาคารทับซ้อนและพิกัดเรียบร้อย ติ๋งพื้นที่ทับสำเร็จ เรียบร้อยเต็นท์ที่เพิ่งตั้งเป็นฐานชั่วคราวแล้ว หยวนซางชี้ไปที่เต็นท์กลางสำเร็จยิ้มโชว์ฟันขาว เต็นท์นี้แหละฐานเคลื่อนย้ายของเรา ลีชิงทำหน้างงผู้ชายคนนี้ชื่อหยวนซางอ้างเป็นสมาชิกทีมสำรวจฐานจากมิติพกบัตรพิเศษมาเข้างาน เขาบอกว่าได้รับแจ้งความผิดปกติในพื้นที่จึงถูกส่งมาตรวจสอบสถานการณ์แล้วบังเอิญพบกลุ่มของลีชิง แม้ข่าวออนไลน์จะเล่าถึงฐานมิติว่าอลังการแต่ก็ไม่คิดว่าจะง่ายดายขนาดนี้ที่ให้ทุกคนเข้าไปได้เลย ยิ่งถามถึงผู้สูงอายุในกลุ่มด้วยฐานแบบนี้จะรับไหม หยวนซางยักคิ้ว มีชุดตรวจหาสารและสแกนร่างกายก่อนเข้าเต็นท์ด้านในรับประทานที่พักที่เหลือองค์หญิงนววาและทีมงานจะจัดการให้หลี่ชิงยังมองไม่ออก ง่ายขนาดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไร หยวนซางกับพริบตา เราก็ได้รับอนุมัติจากราชการทั้งนั้นฐานนี้ช่วยเหลือสาธารณะด้วยอีกอย่างมีสองสาวพลังพิเศษแบบเธอกับอาเหยาด้วยนี่สมบูรณ์แบบ ราชการอนุมัติ คำว่าราชการทำให้หลี่ชิงตาเป็นประกายนี่เองถึงได้ราบรื่นเช่นนี้ หยวนซางล้วงที่คอบัตรพิเศษ อีกเรื่องแมงมุมที่เล่าให้ฟังช่วยสรุปให้ละเอียดทีนะผมต้องรายงานเก็บไว้เป็นสถิติแล้วจะขอเก็บตัวอย่างไปศึกษา ได้ค่ะจะให้ความร่วมมือเต็มที่ หยวนซางหันไปเต็นท์ด้านใน เชิญเฉินกู่ช่วยต้อนรับพวกเขาพอชาวบ้านเข้าทุกคนแล้วก็เริ่มได้เลย รับทราบ หนุ่มเงียบขรึมแบกคันธนูปรากฏตัวเปิดเต็นท์ให้ ข้างในมืดมิดมองไม่เห็นอะไร ลีชิงเลยส่งต้นไม้เข้าไปสำรวจเมื่อพบว่าปลอดภัยจึงให้ทรงเหยานำชาวบ้านทั้งหมดเข้าไปในเต็นท์ ก่อนจากกันทรงเหยาบอกลีชิง ชิงชิงระวังตัวนะ ลีชิงยิ้มตอบ ข้าขอบใจเช่นกัน พืชผักเข้าไปพร้อมชาวบ้านหลี่ชิงใจเบาลงมาก หลังจากพาชาวบ้านเข้าจนหมดเธอก็เล่าถึงมอนสเตอร์แมงมุมให้หยวนซางฟัง มันฝังในตัวคนปลอมเนื้อหนังได้แถมฉลาดมากระดับสูงจริงๆหยวนซางเกาหัวคิดว่าตัวเองประเมินเธอต่ำไปชนะมอนสเตอร์เปลี่ยนพันธุ์ได้แถมยังตั้งสติไม่เสียจนหน้าขาวซีดนับว่ามีฝีมือ เขาเรียกองค์หญิงนววา องค์หญิงนววาเคยมีประวัติมอนสเตอร์แบบนี้ไหม ได้ยินปู่หลี่พูดชัดชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ก็เงียบกริบไม่กล้าต่อว่ากันอีกเพราะไม่มีใครอยากโดนหลี่ชิงทิ้งไว้อยู่ในหมู่บ้านเต็มไปด้วยแมงมุม หลายคนคิดว่าเด็กสาวอ่อนแอควรเอาเปรียบทว่าลืมไปว่าย่าและปู่ก็ไม่ใช่คนยอมคนใครกล้าเผชิญหน้าท่านย่อมโดนด่าด้วยเสียงกร้าวจนหน้าชา หลี่ชิงได้กำลังใจเต็มเปี่ยมเมื่อมีทั้งปู่และย่ายืนเคียงข้าง สถานการณ์คับขันพวกเราไปจากตรงนี้ก่อนพอถึงที่ปลอดภัยค่อยพักเอาแรง อากาศหนาวจัดทางลื่นเด็กหนุ่มช่วยประคองผู้สูงอายุอย่าปล่อยให้ใครล้ม แม้มีเหตุขัดข้องบ้างแต่ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันเดินต่อไป หิมะตกหนักย่ำพื้นยากทางลงเขาก็ไร้จุดสิ้นสุด โชคดีที่พืชผักคอยระวังภัยให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดกล้าออกมาข้างหน้า แต่ลีชิงยังอดหวาดระแวงไม่ได้สัญญาณจากพืชผักลางบอกว่ามีความผิดปกติใกล้เข้ามา ซ่งเหยาเห็นเธอกังวลจึงบีบแขนเบาๆชิงชิงอย่ากังวลมากพวกเรายังมีปู่ย่ามีฉันอยู่ด้วยกันจนสุดทางหลี่ชิงน้ำเสียงหนักแน่น อืมไปด้วยกัน แต่วิ่งมาไกลแล้วให้ทุกคนพักก่อนเถอะ ซ่งเหยาส่ายหน้า ไม่ได้หิมะตกหนักการหยุดอาจเป็นอันตรายต้องหาที่หลบล้มนิดหนึ่งก่อน ได้เดินต่อไป ทันใดเสียงกระดิ่งดังเร็วดิงหลิงหลิงหลี่ชิงยังสวมแว่นกันลมพลางหรี่ตามอง อาเหยาได้ยินเสียงอะไรไหม ซ่งเหยาฟังแล้วตอบ เหมือนเสียงกระดิ่งร่วมกับเสียงสุนัขเห่า ชาวบ้านใกล้เคียงก็ยืนยัน ได้ยินชัดมีสุนัขลากเลื่อนไม่ไกลนี่หลี่ชิงสั่งต้นไม้บางส่วนออกไปสำรวจเผื่อมีอันตราย เสียงลากเลื่อนและเห่าสุนัขดังใกล้เข้ามาแล้วรถเลื่อนสุนัขก็มาหยุดไม่ไกล ผู้มาใหม่สวมชุดกันหนาวเต็มยศมีสุนัขลากเลื่อน10 กว่าตัวลิ้นห้อยคอยตรวจกวาดสายตา ทีมวีรายงานพบผู้ใช้พลังพิเศษและชาวบ้านหนีภัยยังไม่พบมอนสเตอร์เปลี่ยนสภาพขอพื้นที่สำหรับฐานเคลื่อนย้าย รับข้อมูลกำลังตรวจสอบกับองค์หญิงนววา ตรวจสอบผ่านฐานเคลื่อนย้ายกำลังเปิดใช้งานกรุณายืนยันจุดทับซ้อนอาคาร ยืนยันจุดทับซ้อนและพิกัดแล้ว ติ๊งทับซ้อนสำเร็จ เรียบร้อยเต็นท์นี้เป็นฐานชั่วคราว หยวนซางชี้ไปที่เต็นท์สำเร็จยิ้มกว้าง เต็นท์นี้แหละฐานเคลื่อนย้ายของเรา ลี่ชิงงงเล็กน้อยหยวนซางอ้างว่าเป็นทีมสำรวจจากมิติใช้บัตรพิเศษเข้าได้ เขาบอกว่าได้รับแจ้งความผิดปกติจึงมาสำรวจแล้วบังเอิญเจอพวกเธอ แม้ข่าวออนไลน์จะเล่าเรื่องฐานมิติว่าอลังการแต่ก็ไม่คิดว่าจะง่ายอย่างนี้ เขาแนะนำว่า มีชุดสแกนสารพิษก่อนเข้าเต็นท์ด้านมีที่พักและอาหารทีมงานจะจัดการเรื่องอื่นหลี่ชิงถามต่อ ง่ายขนาดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่าย หยวนซางกระพริบตา เราได้รับอนุมัติจากรัฐฐานช่วยเหลือสาธารณะอีกอย่างยังมีสองสาวผู้ใช้พลังพิเศษอย่างเธอกับอาเหยายิ่งสมบูรณ์แบบ รัฐอนุมัติหมายความว่ามีหน่วยงานรัฐหนุนหลังนี่จึงราบรื่น หยวนซางถาม เรื่องแมงมุมสรุปให้ละเอียดหน่อยฉันต้องรายงานเก็บไว้แล้วขอเก็บตัวอย่างไปศึกษาต่อ ได้ค่ะฉันจะให้ความร่วมมือ เขาบอก เฉินกู่ช่วยรับแขกกับต้อนชาวบ้านหน่อย รับทราบ หนุ่มเงียบขรึมแบกธนูเปิดทางเข้าเต็นท์ ในเต็นท์มืดมิดดูไม่เห็นอะไร หลี่ฉิงส่งต้นไม้เข้าไปสำรวจเมื่อปลอดภัยจึงให้ทรงเหยานำชาวบ้านเข้าไป ก่อนออกทรงเหยาหัน ชิงชิงระวังตัวนะ หลี่ฉิงยิ้ม ข้าขอบใจ พืชผักเข้าไปด้วยหลี่ฉิงจึงสบายใจ หลังพาชาวบ้านเข้าจึงเล่าถึงมอนสเตอร์แมงมุมให้หยวนซางฟัง พวกมันฝังตัวในคนปลอมเนื้อหนังได้ฉลาดมากระดับสูง หยวนซางเกาหัวคิดว่าเธอฝีมือเกินคาด เขาเรียกองค์หญิงนววา องค์หญิงนววามีประวัติมอนสเตอร์แบบนี้ไหม ทันใดเสียงหญิงสาวจากหูฟังหยวนซางดังขึ้น ไม่มีประวัติฐานต้องการตัวอย่างไปศึกษาวิจัย ระบบประเมินมอนสเตอร์แมงมุมชนิดนี้เป็นสายพันธุ์ฝังตัวฉลาดไม่มากแต่มีพิษระดับ A แนะนำให้ใช้ผู้ใช้พลังระดับ B อย่างน้อย2คนหรือระดับ A 1คนออกล่า ตรวจพบค่ามลพิษจากมอนสเตอร์ในภูเขาเพิ่มสูงขึ้นพร้อมปรากฏการณ์ผิดปกติมีค่าระเบิดหมอกสีเทาที่คาดการไม่ได้รายงานฉบับสมบูรณ์ส่งศูนย์ความปลอดภัยแล้วแนะนำปรับแผนล่าหากจำเป็นให้ขอสนับสนุนระดับสูง รับทราบขอบคุณองค์หญิงนววา หยวนซางปิดเมสีหน้าจริงจัง ดูท่าไม่ดีเลย เฉินกูบยักษ์ สถานการณ์ซับซ้อนเกินคาดต้องขอภายนอกไหม หยวนซางครุ่นคิด ยังไม่ต้องปล่อยโดรนขึ้นไปก่อนดูสภาพตอนกลางคืนในภูเขา พืชผักจากฐานส่งสัญญาณมาว่าในเต็นท์ปลอดภัยหลี่ฉิงผ่านพืชผักรู้สึกโล่งใจ ถ้าอยากขึ้นภูเขาให้ฉันช่วยพืชผักผูกใจเราด้วยกันทำงานได้ดีแน่นอน หยวนซางยิ้ม ให้พืชผักสอดแนมเส้นทางก็เป็นไอเดียดี แต่เมื่อเขาสังเกตว่าพืชผักเหล่านั้นเป็นผักที่มีชีวิตตาเขาก็เบิกกว้าง ผักสายสู้ศึกน่าสนใจเธอคุมพืชใช่ไหม หลี่ฉิงพยัก ใช่ตลอดทางพืชผักคุ้มกันเรา เฉินกูคุกเข่าดูหัวกระหล่ำปลีมีกลิ่นพลังชัดเจนสายสู้ศึกเห็นแต่เท้าของจะน้อยไม่เคยเจอผักสู้มอนสเตอร์ พืชผักโบกใบสั่นไหวดีใจ หลี่ฉิงลูบใบพริกขี้หนูยิ้มหวาน อย่าดูถูกพืชมันคือทหารอันแข็งแกร่งเชื่อฉันนะ แน่นอน หยวนซางยื่นมือมาทัก ยินดีต้อนรับสู่ฐานมิตรผู้กล้าผู้ใช้พลัง เฉินกู่สังเกตว่าสีหน้าหลี่ฉิงสิงสีดลงจึงถาม เธอเป็นอะไรไหม หลี่ฉิงเกรงใจ โดนพิษแมงมุมกัดนิดหน่อยแต่พลังช่วยบรรเทาได้นานพอพัก เฉินกู่ส่ายหน้า พิษแมงมุมไม่รู้ฤทธิ์แค่ไหนหากตกค้างจะอันตราย หยวนซางเสริม รีบนอนพักในเต็นท์ก่อนคืนนี้ปลอดภัยกว่า ทั้งสองพูดดีจนหลี่ฉิงประหลาดใจเปิดใจฐานมิมิตมากขึ้น ได้ค่ะ ภายใต้การนำของหยวนซางหลี่ฉิงเดินเข้ามาในเต็นท์มืด พบว่าเฉินกู่ยังไม่ตามมา หยวนซางอธิบาย ฐานชั่วคราวนี้ยังไม่มั่นคงต้องให้คนเฝ้ายามเดี๋ยวฉันไปแทนเฉินกู่ หลี่ฉิงพยัก พื้นที่ภายในเป็นทางเดินยาวผนังติดไฟสลัวสลัวอุณหภูมิอุ่นขึ้นพืชผักดื่มน้ำละลายจากหิมะเงยใบรับแรงใจ หลี่ชิงถอดโค้ทออกสังเกตแสงที่ปลายทางเดิน หยวนซางอธิบายต่อ หัวหน้าฐานเราเป็นผู้ใช้พลังมิติจึงรับคนรอดชีวิตเยอะมีความร่วมมือกับทางการครึ่งหนึ่ง ฐานมีระบบแต้มแลกของกินที่พักผู้ใช้พลังได้ห้องดีกว่า ครอบครัวเธอเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวฉันพาไปห้องรักษาพิเศษ เดินมาที่ปลายทางเป็นเมืองทันสมัยสูงตระหง่านผ่านกระจกก็เห็นตึกแสงไฟแล่นบนรางรถฟ้าผู้คนคึกคัก กลุ่มชุดดำพร้อมอุปกรณ์บุกขึ้นมาจากทางเดินข้างๆหยวนซางส่งสายตาดีใจ หัวหน้ามาแล้วหรือครับงานราบรื่นไหม ผู้หญิงในชุดบุกแม้ดูเหนื่อยตาแต่ดวงตายังคม ก็เรียบร้อยอยู่ที่จุดบุกหลักของบริษัทยูเก็บหัวหน้าเมเรดิตได้ราที่เหลือหนีไป หยวนซางชูกำปั้น ยอดไปเลยหน้าจัดหนักให้มันรู้จักซะบ้างทิ้งเราไม่เหลือใย ทรงเสี่ยวเสี่ยวหัวเราะ หยวนซางเลิกประจบหัวหน้าได้และงานของนายเป็นไงต่อ หยวนซางยิ้ม ฉันไปถึงภูเขาพาเหล่าคนรอดภัยมาแล้วนี่คนเพิ่งเจอคือหลี่ชิงผู้ใช้พลังพืชแต่โดนพิษแมงมุมเลยพามาห้องรักษาก่อน ซูยูมองหลี่ชิงประเมินว่าเธอเก่งสมคำลือพยักหน้าน้อยๆฉันซูยูผู้บังคับบัญชาฐานคุณยินดีต้อนรับหลี่ชิง หลี่ชิงหน้าแดงหน่อย ขอบคุณที่ให้โอกาสคนรอดชีวิตอย่างพวกเราเข้าร่วม ซูยูยิ้ม ไม่มีอะไรคงร่วมต่อสู้กันต่อไปในโลกวันสิ้นหวังนี้เราต้องช่วยเหลือกันมนุษยชาติคือสมบัติล้ำค่าที่สุดหลี่ชิงพยักหัว ซูยูจากไปพื้นที่ทันสมัยเบื้องหน้าแลดูมีชีวิตชีวา หยวนซางตื่นเต้น หัวหน้าฐานสุดหล่อใช่ไหมเธอกำลังมองหาไอดอลช่วยพวกเรารอดได้หลี่ชิงพยัก อยากเป็นหนึ่งในผู้กล้าเช่นกัน ในเวลานั้นรถฟ้าไปห้องรักษามาถึง หยวนซางกระโดดเข้าไป ไปห้องรักษากันเถอะหลี่ชิงตามเข้าไป เมื่อรถฟ้าเคลื่อนออกฐานมิติในสายตาหลี่ชิงค่อยๆขยายออกชัดเจนและอุ่นใจ นี่คือที่เก็บรักษามนุษยชาติดินแดนแห่งความหวัง ภายนอกโลกอาจวุ่นแต่ที่นี่ยังคงไฟแห่งความหวังส่องนำทาง จบบริบูรณ์ จบแล้วจบแล้วน่าเสียได้สั้นไปหน่อยและตอนจบแบบนี้มัน ก็อาจดีไปอีกแบบเรื่องนี้นางเอกเราโกงเกินไปจึงไม่มีอะไรให้เขียนแต่จริงๆแล้วถ้าอยากเขียนก็มีให้เขียนอีกเยอะทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างมาคอมเมนต์คุยกันสำหรับเรื่องต่อไปอาจเตรียมไว้แล้วรอติดตามได้เลย